อ่ะ เดี๋ยวเราก็เอานี่อย่างนี้ เอาวางช่วยนะย่าให้มันเป็นวงกลมเดี๋ยว โอเค
นะให้หนูกิน
อ่ะหนูกินอ่ะ หนูก็กินด้วยอ่ะ แล้วก็ทำวงกลมด้วยนะ อร่อยปะ
อร่อยค่ะ
เนี่ยหนูทำช่วยนะย่าสิให้มันเป็นวงกลม เนี่ยหนูดิหนูเอาวางสิลูก
ชอบสีนี้อ่ะ
สีอะไร สีม่วงค่ะ ว้าว เสียงกินน่ากินอ่ะ
อืมไม่กินอ่ะ
นี่
ไม่กินค่ะแม่
เนี่ยหนูก็ทำให้มันเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วหนูก็เทน้ำลง เดี๋ยวเอาน้ำมาเทลงเลยลูก
ไหนอ่ะ
นี่ไง หนูค่อยๆเทนะ เทตรงกลางลูก
จะไปละก้อน
หนูเทน้ำลงตรงกลางลูก มันจะเป็นสีนะลูก
ระวัง
ดูสิเรารอดูสิ นี่ไงสีเหลืองมันออกมาแล้ว หนูเห็นสีไหม เฮ้ย มันน้ำมันเปลี่ยนสีแล้วอะดีไหม เออ หนูก็ทำดิ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เห็นกันหรือเปล่า
พี่สีแดงมันอ่อนแล้วอ่ะ
เออ ดีไหม นี่ไงมันเป็นสีแล้วเธอ ว้าว ตบมือให้น้องนับตังค์หน่อย เก่งมาก